รถคลาสสิกของคาราวานคาราวานคลาสสิกครับครับนี่ครับคุณพ่อแกพามาเลาะมาเที่ยวครับไปทำกับข้าวกินกันครับ มากันเนี่ยครับเอา
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้รถนี่ครับมาชมนะครับ
ห้องน้ำเราไม่ได้ใช้
คุณแม่แกพามาให้ดูครับ
เออ นี่ห้องนอนรกหน่อยนะ
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ราคารวมๆมา
อืม ที่ทำมานะ
ครับ
ห้าแสนขึ้นห้าแสนหน่อย
อ๋อห้าแสนไม่ไม่เกี่ยวกับตัวรถนะ
ไม่เกี่ยว
ครับอ๋ออันนี้ห้องน้ำครับ โอ้
อันนี้ห้องน้ำกลายเป็น
ห้องน้ำ
กลายเป็นที่ไว้ของเอออันนี้ตู้เย็น
เก็บของเก็บของ อันนี้ตู้เย็นเนาะเรามีตู้เย็นนะครับ นี่เก็บอาหารสดนะครับ อาหารแห้งได้ครับว่าไงเสียเก่งเอาสักคันไหม
จ้ะ
อนาคต
อนาคต
ก็ว่านะ เด็กเดี๋ยวนี้เขาทำเงินเก่ง
ครับ
เก่งนะหาเงินเก่งนะคนนี้
ก็ใช่สิเด็กเขาหาเงินเก่ง
ครับ แต่ว่าก็ใช้เงินเก่งเหมือนกัน
อืม
ต้องต้องถามเจ๊หอมครับเจ๊หอม
ไอ้ไอ้ไอ้หางที่เพลาๆหน่อยก็จะเก็บได้
คนที่ใช้เก่งอีกอะสามคนนะครับสามคนที่วิ่งอยู่เนี่ย
ฮะ ครับ
ต้องทำไม
นั่นแหละลูกเขาอะลูกเขาอะครับเล็กๆนะลูกครับอันนี้เฮียผันเข้ามาด้วยนะครับเฮียผันนะครับครับ
ไอ้หลังคานี่มันมา มันมากับไอ้
เวลาเราเลื่อนเราเก็บ
มันนี่เลื่อนได้เนาะ
เข้าไปอย่างนี้บ่แม่
ใช่ ใช้หมุน
เออ
หมุนแล้วมันม้วนกลับเข้าไป
เดี๋ยวเราไปทำอย่างเงี้ยเนาะถ้าถ้ารวมทั้งรถทั้งอะไรก็ประมาณล้านเท่าไหร่ครับ
ล้าน
ล้านหกโอ้ยมันก็ไม่แพงนะบ้าน
กว่าบาทนะ ทั้งรถทั้ง
ทั้ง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 
ทั้งทำอ่ะ
ทำหมดแล้วครับ
ประมาณล้านแปด
ล้านแปด
แล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่เราจะเลือก
ครับครับ
เฟอร์นิเจอร์มันแบบไหนนะ
ครับครับ
ถ้าแบบดีๆ
ถือว่า
มันก็แพงถ้าแบบพอใช้ได้มันก็
ถือว่าได้อยู่นะครับนี่ กำลังดีกำลังดีครับถือว่าได้อยู่ จอดปั๊มจอดข้างทางก็นอนพักได้
กางเต็นท์มาร่วมยี่สิบปีแล้วเหนื่อยแล้ว
เออกางเต็นท์มานะแสดงว่าไปตลอด โอ้ยเป็นโตโยต้ารุ่นอะไรมากับกองคาราวาน โอ้นี่
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่ก็
อ่าเอาส้มไป
ผมผมอดีตเด็กครับขอบคุณครับ
อ่า อ่าอ่าเอาเอาเอาโชคดีโชคดี
สวัสดีครับ
กลับไปก็
อนาคตก็ให้แก่นะ
อย่าอย่าไปมีเมียหลายคนเด้อมีเมียคนเดียวพอ
อนาคต ผมผมคนเอาเอาคนเดียวครับคนเดียวปะ
เอาอย่างลุงไม่ได้ ลุงพอมีเมียหลายคนแล้วเนี่ยต้องมาคนเดียวเนี่ย
อ้าว
เออคนนั้นก็ไม่มาคนนี้ก็ไม่มาเนี่ย
ไม่มีใครมาด้วย
อ่า
ครับครับทีมงานกองคาราวานครับมาจาก
แล้วพี่เนี่ยเขาก็
จากกรุงเทพครับ
ไปสอยดาวมา
เอาสอยดาว
เออเมียเขาบอกเขาเขาได้มา
อ๋อครับ
เมียก็ที่ขาวขาวจั่วเลย
เอาจั่วเลยบ่สนุกดีนะครับมากันหลาย ๆ คน
เนี่ยลุงกันมีลูกสองคนเนี่ยเชียงใหม่คนกรุงเทพคน
ครับครับครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพริกพริกมีนะครับพริกมาเอาเลยครับ ได้มาแล้วครับครับครับ ครับครับ
ครับ
อืม
ชอบสีดำหมดเลย
ชอบสีดำ
อ่า
ลุงก็ชอบของดำ
โอ้โห
คือต้น
ไม่
เพราะจังเลยอะ
ไผ่ อันนี้ต้นข้าว
แสดงว่าแม่ชอบกินหน่อไม้แน่ๆเลยเนี่ยใช่ไหมลูกชอบกินหน่อไม้ โอ้โห
อะ
นี่
การ
โฟกัส
ถึงว่าถึงสวยขนาดนี้เพราะโฟกัสมานี่เอง
อันนี้น้องโฟกัสเหรอ
สวยเลยอะ
แล้วมีดอกหญ้าไหมเนี่ยต้นไผ่
อันนี้อันนี้ดอกเหมย ดอกเหมยนี่ดอกเหมย นี่ต้นเหมยป่ะนี่ต้นอะไร นี่หนูนี่ต้นอะไร ต้นอะไรอะ ต้นอะไร ต้นข้าว ว้าต้นข้าวเหรอเนี่ย คลิปนี้สนับสนุนโดยปินโตสิบบาท ที่ล้างภาชนะล้างอาหารนะครับ เที่ยวก่อนเราก็มาทำความสะอาดอยู่จนเกลี้ยงครับเนี่ย จน
เอ้ยเที่ยวนี้สะอาดอยู่บ่ได้มา
เออเที่ยวนี้สะอาดเลย
เที่ยวก่อนไม่รู้มีอะไรมั่งขยงขยะเต็ม ใช้ของส่วนรวมมันรู้จักทำความสะอาดด้วย ไม่คงไม่ข้าวก็เอาออก
แกแกเริ่มบนแล้วครับ แกเริ่มบนแล้วครับ
อ้าวไม่หมุนยังไงอะมันเป็นของส่วนรวม
ของสวนรวมเหรอ
บางคนอะมักง่าย กระดาษเช็ดชงเช็ดชู่ น้ำเขาก็มีให้ล้าง สะดวกสบายอยู่
แล้วเด็กๆมาแล้วครับ
ตาชอบสีดำ
ตามมาของดำ
อ๋อ มันสีดำมันไม่มีขายลูก
ตาก็มาของดำ
ไหนสีอะไรเนี่ยของใครอันนี้ของโฟกัสเหรอโฟกัส
ของหนูคุณค่าก่อน
เอ๊ะช็อกโกแลตสิไม่กินผลไม้ ผลไม้แล้วดี
เดี๋ยวจะฟันฟันจะไม่ผุ
อ๋อรักษาฟันดีมาก ตาปากไม่มีฟันแล้ววันเนี้ย
ฟันหนูหลุดเหรอฟันหนูหลุดแล้ว แจ๋วอีกแจ๋วแจ๋ว